ฉันอยากมีรูปสวยๆกับเขามั่ง
ผมจะถ่ายให้คุณดูเด็กลงไปอีกห้าสิบปีเลย
ฉันอายุเท่าไหร่
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่อง ยี่สิบ ใหม่ ยูเทิร์นวัย หัวใจรีเทิร์น
แม่หายไปครับ
ฮะ คุณปานหายไป
ไปแล้วไม่ต้องตามหา
ภาพยนตร์ไทยที่จะมาทำให้คนไทยมีรอยยิ้มกลับบ้านไปตามๆกันนะครับ กับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ที่ครั้งหนึ่ง ถ้าคุณสามารถย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะทำอะไร ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอพูดถึงความรู้สึกหลังจากชมภาพยนตร์ก่อนนะครับ เรื่องนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่เปี่ยมด้วยคุณภาพและมาอย่างเหนือความคาดหมายสำหรับตัวผมเองมาก เพราะผมดูทีเซอร์ตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกับธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่พอหลังจากเข้าไปชมจริงๆแล้วกลับมีคุณภาพซ่อนอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะมาก จนทำให้คนที่เข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีความรู้สึกประทับใจกลับบ้านอย่างแน่นอนครับ
ถ้าพรุ่งนี้แกตื่นขึ้นมา และแกกลายเป็นหนุ่ม แกจะทำอะไร
ก็คงจะไปทุกที่ที่อยากจะไป ทำอะไรก็ได้ที่มันมีความสุขอะ
นอกจากหนังจะดูสนุกในแบบ comedy แล้ว หนังยังสอดแทรกเนื้อหาของความรัก ความสัมพันธ์ของครอบครัวอีกด้วย ซึ่งแน่นอนครับ คนที่เข้าไปรับชมต้องซึ้งจนน้ำตาไหลไปตามๆกัน นี่ขนาดผมเป็นคนฮ้องไห้ยากนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องนี้นะครับ โอ้โห ทำผมน้ำตาคลอเบ้า ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ
คุณว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเราสองคนจะทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้
และอีกหนึ่งอย่างนะครับ หนังเรื่องนี้ยังจุดประกายให้คนที่กำลังทำตามความฝัน ให้มีแรงผลักดันทำตามความฝันกันอีกด้วย
มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เราจะทิ้งมันง่ายๆอย่างนี้เหรอบูม
มาถึงข้อดีของเรื่องนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ แสดงได้ดีมากทุกคนเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวประกอบยันตัวเอกของเรื่อง และคนที่แสดงได้อย่างดีเยี่ยมอีกหนึ่งคนนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากตัวเอกของเรื่องนะครับ ใหม่ดาวิกานะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นความทะเลน ความน่ารัก ความน่าฮักของเธอนะครับ ในรูปแบบคนชรานะครับ ในวัยสาวอีกครั้ง ข้อนี้ผมก็ต้องย้ำเลยนะครับว่าเธอน่าฮักแต้ๆนะครับ เพราะว่าผมนะครับบ่เคยจอบไมค์ดาวิกาเลย จนมาเรื่องนี้นะครับ เธอเปลี่ยนความคิดผมทุกสิ่งและทำให้ผมตกหลุมรักเธอได้เลยนะครับ
สเปคผู้ชายที่คุณชอบ
ฉันก็ชอบคนดี เอาการเอางาน แล้วก็เอาเก่ง
และข้อดีอีกข้อนะครับที่ผมชื่นชอบ เรื่องนี้นะครับถ่ายทอดความรักระหว่างความรักของพ่อแม่ลูกคุณย่าและหลานชายได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบก็ตาม และหลังจากที่ดูเรื่องนี้จบคนที่เป็นคุณย่า คุณยาย คุณป้า ก็จะได้รู้สึกถึงความคิดของลูกๆหลานๆ และคนที่เป็นลูกๆหลานๆ ก็จะได้รู้สึกถึงคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ มาถึงข้อคิดสำหรับเรื่องนี้กันบ้างนะครับ เรื่องนี้นะครับให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่กำลังทำตามความฝัน ซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็คือตัวผมเองที่กำลังทำตามความฝันของผมอยู่ ให้แรงผลักดันฮึดสู้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนครับ ดีแค่ไหนแล้วที่วันนี้ชีวิตเรายังได้ทำตามความฝัน เพราะฉะนั้นเรานะครับอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ
แม่เขาไม่ชอบให้เล่นดนตรี
มันดีนักหรือไงเนี่ยไอ้ที่ไปเต้นกินรำกินเนี่ย
เต้นกินรำกินอ่ะ
ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ตัวผมเนี่ยชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายวิดีโอ และรีวิวหนัง ผมนะครับเกือบที่จะเลิกตั้งหลายครั้งแล้ว บางครั้งก็เหมือนว่าเราทำไม่ค่อยดีเท่าคนอื่นนะครับ มันเหมือนทุกอย่างที่เราทำนั้นแย่ไปหมดเลย แต่มาวันนี้ผมคิดได้แล้วครับ ผมไม่มีวันเลิกความฝันของผมแน่นอน ถึงแม้วันนี้จะยังดีไม่พอเท่าคนอื่น แต่ผมจะพยายามต่อไป และสุดท้ายนี้ยังมีคนที่ชอบผมอยู่กับสิ่งที่ผมทำ และผมไม่มีวันล้มเลิก เพราะคนที่ไม่ชอบผมอย่างแน่นอนครับ
ที่เด็กสมัยนี้
มันจะมีสักกี่ครั้งกี่ทีที่มีโอกาสให้เราได้เริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามีโอกาสนั้นแล้วเราก็ต้องยะให้มันเต็มที่เต็มความสามารถของเราที่สุดนะครับ สรุปเลยนะครับ เรื่องนี้ผมให้คะแนนทั้งหมด เก้า เต็ม สิบ คะแนน ภาพยนตร์ที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับหนังไทยเรื่องนี้นะครับ ภาพยนตร์ที่เราเข้าไปชมเพื่อความผ่อนคลายก็ได้ ได้ทั้งความตลกและความประทับใจกลับบ้านอย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี้ชีวิตไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้เถอะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังของผม หากพ่อแม่พี่น้องที่รับชมเรื่องนี้ชื่นชอบนะครับในการรีวิวหนังของผมนะครับ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดแชร์วิดีโอให้ผมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ